สวัสดีค่ะ ต้อมกินแซ่บมาแล้วค่ะ วันนี้ต้อมจะชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากินปีกไก่ผัดใบโหระพานะคะ เมนูนี้ครัวประทีปทำให้ค่ะ แล้วก็ต้อมก็มีทุเรียนหลงลับแลมากินด้วยนะคะ นี่ค่ะ ทุเรียนหลงลับแลเนาะ มากินกันเลยค่ะ ต้อมจะชิมทุเรียนก่อนนะ หอมค่ะ เม็ดเล็กมาก เม็ดจิ๋วเดียวค่ะ หลงลับแล ต้อมเพิ่งเคยชิมครั้งแรกค่ะ ทุกคน หอมหวานอร่อย เม็ดเล็ก ละมุนมากค่ะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนค่ะทุกคน กินกันเลยค่ะทุกคน ขออนุญาตใช้มือนะคะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน ผัดง่ายๆ นะคะ โขลกพริก พริกแห้ง พริกจินดา ตำๆ เนาะ แล้วก็ใส่กระเทียม แล้วก็เอามาผัดค่ะ แล้วก็ปรุงรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล แรดิช ลูกแดงๆ ค่ะ รสชาติจะเหมือนหัวไชเท้านะคะ กินกับเซเลอรี่เข้ากันมากค่ะ เอาไก่ออกจากกระดูกนะคะ เอาออกแบบนี้ เอากระดูกออกนะคะทุกคน เอาใส่ไปในผักค่ะ อุ๊ย แล้วก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ โหระพาแล้วก็น้ำซอสนะคะทุกคน ห่อผักแบบนี้เลยค่ะ คำใหญ่เกิน เหมาะขนาดเจ้า กินคู่กับเซเลอรี่เข้ากันมากค่ะ ปีกไก่นุ่มมากค่ะ เมนูนี้อร่อยมากค่ะทุกคน เมนูกับข้าว เมนูกับแกล้ม เบบี้แครอทหวานมากค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยมาก หอม ทุกคน ต้อมอิ่มแล้วค่ะ เมนูนี้คืออร่อยมากๆ เลยนะคะ ต้อมขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย